เราไปที่น้องอานะคะ เพนเพียรพุทธค่ะ พอพอพอนะคะ เพนเพียรพุทธ แล้วจะต่อด้วยจริยาแล้วก็อภาสุข ค่ะอาแอดนะคะ
กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูง กราบคารวะครูรู้ทุกท่าน เจริญธรรมพี่น้องหมู่มิตรดีทุกท่านค่ะ ชื่อนางสาวพวงเพ็ญทองเย็น ชื่อเล่นชื่ออา ชื่อทางธรรมเพ็ญเพียรพุทธ อายุ 34 ปี อยู่จังหวัดสงขลา เป็นผู้คบคุณสวนป่านาบุญ2 แล้วก็เป็นนักศึกษาวิชชารามอริยปัญญาตรี หลักสูตร 7 ปี ชั้นปีที่ 1 แล้วก็เป็นนักศึกษา วิทยาลัยชุมชน รุ่นที่ 3 ค่ะ ก็วันนี้อาจจะมาขอส่งการบ้านนะคะ ก็จะมายืนยันที่ครูรู้บอกว่า ถ้าเราจะมาส่งการบ้าน เรามีเรื่องอะไรเราก็มาพูดเถอะ มันจะมีคนคนหนึ่งได้รับประโยชน์ อันนี้คืออาจจะมายืนยันว่าใช่ค่ะ มันมีคนคนหนึ่งที่ได้รับประโยชน์จากสิ่งที่เราพูด คือ เมื่อเช้าใช่ไหมคะ ได้ฟัง พี่น้อยใช่ไหมคะอาน้อยสปป.ลาวอะค่ะ ท่านมาส่งการบ้านก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ มันมีตัวที่แบบ เอ้ย ตัวเนี้ย มันเป็นตัวที่เรา ใช่ใช่ มันเป็นตัวที่ อาน้อยท่านเป็นคนเรียกเสียงดังใช่ไหมคะ แล้วแม่ก็มาเตือน แต่อาเป็นคนที่ ช่างเสียงดังเวลาแม่เรียก เวลาอาจจะชอบคนพูด <laughs> เพราะๆ พูดนิ่มๆ อันนี้เราชอบแบบนี้ แล้วเวลามีเจอแม่ท่านจะเรียกเสียงดังโดยปกติของท่าน แล้วมันจะมีตัวในใจที่มันคุ้นทุกครั้งที่เราได้ยินเสียงดังแบบนี้ค่ะ มันไม่ชอบ <laughs> และทีนี้ พอมาฟังครูรู้เฉงอีก ครูรู้บอกว่าถ้าเราเป็นแบบไหนอะ เรารู้สึกแบบไหน เราก็จะดึงคนแบบนั้นมาหาเรา เราใช่ แล้วก็ทีนี้เมื่อวานนะคะ มันคือสภาวะนี้มันตรงกับสิ่งที่อาเจอเมื่อวานนะคะ มีลูกค้าเข้ามาในร้านใช่ไหมคะ ผู้หญิงกับผู้ชายท่านก็เดินเข้ามา แต่ทีเนี้ยค่ะ แม่จะยึดว่าต้องเข้าทางเข้าแล้วก็ต้องออกทางออกนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้อาก็จะมีตัวชังตัวนี้ ทำไมไม่ต้องยึด เขาจะเข้าทางไหนก็ช่างเขาเถอะ <chuckles> มันมีตัวนี้อยู่นะแล้วทีนี้พอเขาเดินเข้ามาอีกทางหนึ่งอ่ะแม่ก็เรียกเสียงดังลูกอาลูกอามาดูลูกค้ามันเป็นเสียงดังที่เราไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบสองแล้วทีนี้พอเดินเข้ามาค่ะด้วยความที่ร้านเราเป็นร้านบ้านๆต่างจังหวัดอะค่ะเราก็จะมีโซนที่ให้ลูกค้าต้องถอดรองเท้ามันไม่เหมือนในห้างใช่ไหมเห็นลูกค้าใส่รองเท้าเข้ามามัน ก็ชังอีกแล้วมันไม่ชอบ ทีนี้พอมันสองสามชังเข้าไปใช่ไหมคะเรามีความรู้สึกว่าเสียงที่ คือ ลูกค้าเข้ามาแล้วก็เห็นผู้หญิง ลูกค้าผู้หญิงท่านนั้นนะคะท่านมาขอซื้อมุ้งใช่ไหมคะทีนี้ก็บอกท่านว่าจะเอาแบบไหน จะเอาขนาดกี่ฟุตก็ถามกันแล้วก็ มีความรู้สึกว่าคำพูดแล้วก็สายตาที่เขามองมาค่ะ มันมีความรู้สึกว่า ไม่ชอบมันบอกขึ้นมาเลยว่าไม่ชอบคำพูดและสายตาท่าทางลีลาแบบนี้ มันก็ ในใจมันก็คิดเอ๊ะแล้วทำไมเราไม่ชอบเขาล่ะเราเพิ่งเจอเขาเนี่ย น่าจะเป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกันแล้วทำไมเราต้องไปชังเขา พอคิดแบบนั้นก็คือ มันน่าจะยังไม่ได้ล้างนะคะ ก็เลยพาลูกค้าไปเลือกลูกค้าเลือกก็พูดดีนะคะแต่เรารู้สึกได้ถึงน้ำเสียงที่มันไม่ได้ดีจริงๆจากข้างในอะค่ะลูกค้าลองเลือกดูนะคะอยากได้แบบไหนก็ลองเลือกดูก็บอกเขาไปแล้วตัวเองก็มานั่งพิจารณาเอ๊ะเราเป็นอะไรทำไมเรา เป็นแบบนี้ทำไมเรารู้สึกชังคนคนนี้ แล้วก็ได้มานั่งคิดว่าอ๋อที่เราชังคนคนนี้ มันเกิดมาจาก กิเลสตัวแรกที่เราชังเสียงที่แม่เรียกเสียงดังเราไม่ชอบที่ลูกค้าใส่รองเท้าเข้ามาในพื้นที่ที่เราเป็นคนกำหนดขึ้นเองว่าห้ามใส่เข้ามาซึ่งเขาก็อาจจะไม่รู้กับเราเลยด้วยซ้ำนะคะ ทีเนี้ยค่ะพอมันชังสองตัวแล้วทีนี้มันก็เลย มันน่าจะเป็นเพราะพลังงานของเราอะค่ะอันนี้คิดว่ามานั่งพิจารณาแล้วก็คิดว่ามันไม่ใช่เขาหรอกที่ทำอะมันน่าจะเริ่มต้นที่เราเนี่ยเราส่งพลังงานแย่ๆออกไปตั้งแต่ครั้งแรกแล้วอ่ะ ก็เลยมาฟังที่ครูรู้พูดกันก็พี่โสภาก็พูดเข้าร้านไหนถ้าแม่ค้าเสียงแบบพูดไม่ดีเขาก็ไม่อยากเข้าเนาะโอ้ใช่เมื่อกี้อะคำพูดที่เราตอบแม่ไป มันเหมือนจะพูดดีแต่ว่าน้ำเสียงอ่ะเรารู้ในใจเราก็รู้ว่ามันคือความชังที่มันออกไปกับน้ำเสียงนั้นด้วยอะค่ะ มันก็เลยรู้อ๋อจริงๆแล้วไม่ใช่เขาแต่มันคือเราเป็นคนเริ่มส่งพลังนั้นออกไปก่อนเราถึงได้รับสายตาแล้วก็ท่าทางลีลาแบบนั้นจริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรก็ได้แต่กิเลสเราอะ <chuckles> มันหาเรื่อง มันไม่ชอบมันก็เลยมีผลมากับความรู้สึกเราแบบนี้
ก็ยังไม่จบนะคะคุณรู้ ทีนี้พอเขาจ่ายตังอะไรเสร็จเห็นความอ่อนลงของเราอะค่ะ เห็นความอ่อนลงของเราแต่ว่ามาจับได้ว่า กิเลสมันยังไม่หมด พอลูกค้ามันจะเหมือนเป็นหลอดพลาสติกใช่ไหมคะที่เขาหุ้ม หลอดอะค่ะหลอดดูดกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะยาวๆเล็กๆแบบนั้นนะคะลูกค้าผู้หญิงคนนั้นก็วางแหมะทิ้งลงบนโต๊ะที่เราคิดตังค์อะค่ะ กิเลสมัน จะบอกว่าชังหรือเปล่าตอนนั้นอาจับไม่ทันนะคะพอเขาวางปุ๊บอาก็คว้าปั๊บเลยแล้วลมมันก็ ปลิวอะค่ะมันก็ปลิว อาพูดอุทานออกไปว่าอุ๊ยหล่น คำนี้อาไม่รู้ว่ามันมีกิเลสผสมอยู่หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือเร็วมากก็คือเดินไปเก็บแล้วก็ใส่ถังขยะอันนั้นมันคือความรู้สึก กิเลสอะค่ะหรือว่ากิเลสสั่งให้เราไปเก็บแล้วก็เอาไปใส่ถังขยะมันมีความรู้สึกอยากให้เขาสำนึกผิด <laughs> มันมีตัวนี้อยู่ก็เลยมานั่งคิดโอ้เมื่อกี้ที่เราทำไปมันมีกิเลสร่วมก็ได้มานั่งพิจารณา อ๋อเมื่อกี้เรายังไม่หมดแล้วก็ได้นั่งนึก ว่าไอ้ที่เราคิดว่ามันเบาลงเมื่อกี้ ตอนที่เขาจ่ายตังค์แล้วก็ทอนตังค์ไปอ่ะ พอเขาวางขยะทิ้งที่โต๊ะเราอ่ะทำไมเราไม่พอใจ ก็เลยมานั่งคิดว่า พอนึกถึงภาพผู้หญิงคนนั้นขึ้นมามันก็ยังมีความชังเล็กๆอยู่ในใจมันก็เลยได้มานั่งล้างต่อเฮ้ยทำไมเราชังเขาก็ได้มานั่งล้างว่าอ๋อจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราล้างได้หมดเกลี้ยงอ่ะ เขาอาจจะไม่ได้ทำพฤติกรรมที่สองที่ทิ้งขยะบนโต๊ะเราก็ได้แต่เป็นเพราะเราอ่ะพลังร้ายๆพลังไม่ดี ของเราอะค่ะส่งไปที่เขาเขาก็เลย มี ปฏิกิริยาแบบนั้นกลับมาให้เราอะค่ะพอเราล้างได้มันก็เลยรู้สึก สบายอะค่ะโล่งขึ้นมาแล้วก็กลับไปคิดถึงเขาอีกก็มีแต่ความรู้สึกแบบอุ๊ยขอโทษที่เราแบบทำ ส่งพลังงานแบบนั้นไปแล้วก็รู้สึกขอบคุณได้ที่ได้เจอเหตุการณ์นี้ค่ะ ก็จะมาส่งการบ้านประมาณนี้ค่ะสาธุค่ะ
ได้เป็นเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เป็นประโยชน์จากการรับฟังแล้วก็เราก็ได้ผู้ฟังต่อก็ได้ประโยชน์ต่อไปอีกด้วยค่ะ ค่ะเชิญคุณลุเฉงค่ะ
ค่ะ ก็รู้สึกยินดีนะคะ แล้วก็เห็นความไวนะคะ มันแน่นอนมันอย่างมันก็ทำไม่ทันนะคะ แต่แค่เห็นอาการแล้วเราก็ฉุกคิดได้ตอนนั้น คือเห็นภาพตอนแบบทิ้งขยะมากเลยอะ <laughs> แล้วอันนี้เราเคยเป็น กิเลสเป็นมักแสดงลีลาคล้ายๆกัน แล้วเราก็คิดได้ตอนนั้นนะคะโอ้ฉัน เคลื่อนกายย้ายจุดขนาดนี้ มีแรงอย่างรวดเร็วในการทำสิ่งนี้เนี่ยเพราะอะไรพาไปนะคะมันก็ไม่ได้คิดอะไรตอนนั้นแต่มันเป็นตัวเตือนที่ชัดอะค่ะพอเรามีสิ่งเนี้ยรอบถัดๆไปเราก็จะทำได้ดีขึ้นระมัดระวังสำรวมกายวาจาได้ดีขึ้นนะคะมันเหมือนมันเปิดสวิตช์แล้วอะค่ะ ก็อนุโมทนาด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณลูก
ค่ะ เราไปต่อนะคะที่อาจาริยาค่ะเชิญค่ะ